เขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ น่าสงสารมากเลยอะ
โอ้ย ผู้หญิงคนนี้โคตรได้ใจเลยว่ะ แม่งกูเนี่ยจะนอนสลบแทนไอ้หมอนั่นจังเลยเว้ย
ใช่ น่าอิจฉาจริงๆเลยอะ
นี่คุณไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมคะ
ว้าว สวยจัง
คุณคะ คุณ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
อื้อหือ กลิ่นอะไรเนี่ย เหม็นจัง
ใช่ เหม็นมากเลยอะ
เรารีบไปกันเถอะ
ผมชอบคุณครับ แต่งงานกับผมนะครับ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันช่วยชีวิตคุณวันนั้น เพราะฉันสงสารคุณนะคะ ฉันคงไม่มีวันชอบคุณหรอกนะคะ
เพราะอะไรคุณถึงชอบผมไม่ได้ครับ
เพราะฉันชอบคนรวยค่ะ รวยค่ะ รวยค่ะ
เพราะคุณเป็นแรงผลักดันของผม ตอนเนี้ยผมรวยแล้ว แต่งงานกับผมนะครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีฉันชอบคนที่มีการศึกษา แล้วก็มีภูมิฐานมากกว่านี้อะค่ะ นี้อะค่ะ นี้อะค่ะ
我爱你 I love you 사랑해요 ผมรักคุณครับ เพราะคุณผมจึงไปเรียนภาษามา แบบนี้ คุณจะแต่งงานกับผมได้ยังครับ
ขอโทษนะคะ ฉันชอบคนหล่อ คนหน้าตาดีค่ะ แต่คุณไม่ใช่ ขอโทษนะคะ ฉันกำลังจะแต่งงานค่ะ ขอโทษนะคะ
ครับ
คนมันไม่รัก ต่อให้พยายามแค่ไหน จะทำยังไง เขาก็ไม่รัก